น้ำแอร์รถยนต์เกิดจากอะไรนะครับ เดี๋ยวไปไขข้อข้องใจกันนะครับ สวัสดีครับ มาพบกับเราเช่นเคยนะครับกับโตโยต้าชัวร์นะครับ วันนี้นะครับผมมีเกร็ดสาระดีเกี่ยวกับน้ำยาแอร์นะครับ หรือว่าน้ำนะครับที่หยดจากตัวแอร์นะครับ มานะครับให้ไขข้อกระจ่างมากขึ้นนะครับสำหรับรถเก่ารถใหม่ว่าทำไมเวลาเราดับเครื่องรถยนต์แล้วถึงมีน้ำยาแอร์ตรงนี้ออกมานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเกิดจากอะไรนะครับผม เพื่อนๆเคยสงสัยหรือไม่ว่าน้ำที่ หยดตามท้องท้องรถเนี่ยครับจะเป็นน้ำหม้อน้ำน้ำแอร์หรือว่าน้ำมันเครื่องนะครับ เรามีวิธีการดูนะครับ ดูง่ายๆอย่างนี้นะครับผมสมมุติว่าเรามุดใต้เครื่องนะครับ ถ้าเป็นน้ำยาแอร์นะครับ ไม่ไม่เกิดอันตรายนะครับแล้วจะเป็นน้ำใสๆนะครับ ไม่มีกลิ่นนะครับ ผมไม่มีรสชาตินะครับ ก็ไหลมาจากตัวใต้เครื่องครับ หน้าล้อขวาหรือล้อซ้ายนะครับ ผมตัวนี้ก็หยดมานะครับ ตอนที่เราเปิดแอร์นะครับ เย็นจัดๆแล้วโดนความร้อนจะเป็นระเหยเป็นน้ำตัวนี้ออกมานะครับ ครับก็นอกเหนือจากน้ำแอร์นะครับ ก็จะมีน้ำหม้อน้ำนะครับ ผมที่ว่าเวลาน้ำน้ำหม้อน้ำรั่วนะครับ ผมก็จะหยดใต้ท้องได้เหมือนกันนะครับ อันที่สองนะครับก็คือน้ำมันเครื่องนะครับ ก็ตามซีลต่างๆครับ แต่ว่าตัวสองอย่างเนี้ยคุณคุณลักษณะก็จะไม่เหมือนน้ำแอร์นะครับ น้ำหม้อน้ำเนี่ยเราสังเกตง่ายๆเลยครับ ผมว่าจะมีสีชมพูหรือว่าสีเขียวนะครับ ผมซึ่งเป็นน้ำยาหล่อเย็นนะครับ ผมก็จะหยดตามใต้ท้องนะครับ อันที่สองถ้าน้ำมันเครื่องเราหยดนะครับ ก็ตามแหวนตามซีลต่างๆนะครับ ผมตัวนี้ก็เป็นน้ำที่หยดใต้ใต้ห้องเครื่องได้นะครับ ผมให้เพื่อนสังเกตดีๆแล้วกันนะครับ ผม ครับเดี๋ยวเราจะพามาดูน้ำที่ไม่ใช่น้ำแอร์นะครับ ที่จะหยดตรงใต้ท้องรถยนต์นะครับ ผม เนี่ยครับสังเกตง่ายอย่างแรกคือตัวน้ำหม้อน้ำนะครับ หรือน้ำยาหล่อเย็นนะครับ อ่าจะกล้องจะมองเห็นไหมถ้าไม่เห็นเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูก็ได้นะครับ น้ำจะออกมาเป็นสีเขียวๆนะครับ แบบนี้นะครับ สีเขียวสีชมพูนะครับ ผม เนี่ยครับ สังเกตนะครับ จะเป็นน้ำสีประมาณนี้นะครับ ผม อันนี้คือถ้าเห็นน้ำตัวนี้หยดแสดงว่าเกิดจากไหลจากตัวหม้อน้ำหรือน้ำยาหม้อพักน้ำนะครับ ผม อันที่สองคือน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องก็สีแบบนี้เลย นะครับ สีแบบนี้เลยหยดลงนะครับ ผมสีดำๆแบบนี้นะครับ ผม โอเคนี่วิธีการดูง่ายๆนะครับ ผม ครับก็ปัญหาเกี่ยวกับน้ำที่อยู่ใต้ท้องรถนะครับ ก็จะมีได้ทั้งน้ำแอร์แล้วก็น้ำมันเครื่องนะครับ น้ำยาหล่อเย็นพวกนี้นะครับ ก็เราก็หมั่นตรวจเช็คหมั่นดูแลอย่างนี้ตลอดนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์ของเรานะครับ ผมก็สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ไม่อยากพลาดสาระดีแบบนี้นะครับกดติดตามนะครับ กด subscribe นะครับ ผมกดกระดิ่งนะครับ ผมได้สาระดีแบบนี้นะครับ ผมได้ทำสาระดีแบบนี้ให้กับเพื่อนๆนะครับ ผมก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ ผม สวัสดีครับ